Tell us about yourself เจอคำถามแบบนี้จะตอบว่ายังไงดี คลิปนี้มาฟังกันค่ะ ก่อนพี่จุ๋มจะไปให้ตัวอย่างหรือให้คำตอบ พี่จุ๋มขอแชร์หลักการพี่จุ๋มใช้สอนลูกศิษย์เพิ่งติดปีกของการบินไทยไปสดๆ ร้อนๆ แล้วมันได้ผล พี่จุ๋มก็จะเอาหลักการเดียวกันมาแชร์ให้น้องๆฟังในคลิปนี้ หลักการที่ 1 ให้เรานำเสนอที่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่อยู่ใน CV หลายคนเลยนะคะ ตกหลุมพราง คือเขาให้แนะนำตัวเองใช่ไหม สิ่งที่เราจะบอกคืออะไร ชื่อ นามสกุล อายุ ปัจจุบันนี้เราทำอะไร เราเคยทำอะไรมาก่อน Hello, my name is Tanita. I am 32 years old. I am currently working as in-flight manager for Qatar Airways for 9 years. Before this, I used to work as an au pair in America. Also worked as a part-time worker in a Thai restaurant. สิ่งนี้ค่ะเป็น pattern ที่น้องๆส่วนใหญ่จะใช้ มันเลยทำให้เราไม่เป็นจุดเด่น อย่างที่สองก็คือคิดออกไหมว่ากรรมการเขามี CV อยู่ในมือแล้วอะมันไม่มีอะไรน่าดึงดูดหรือว่าน่าสนใจที่กรรมการอยากจะฟังเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ใน CV ไม่ต้องพูดถึง ให้เรานำเสนอ quality หรือว่าเป็น personality เป็นทัศนคติ attitude อะไรต่างๆ ที่เราคิดเกี่ยวกับ customer service เกี่ยวกับงานหรือว่าเกี่ยวกับตัวสายการบิน ยกตัวอย่างเช่น Hi, my name is Tanita. I am considering myself as friendly, work well as team. Also, I have a very strong skill in time management. I believe that my skills can contribute to your airlines very well. Plus, my passion of working in customer service industry has been my passion and my dream since I was young. And I hope this quality of myself would be benefit for your airline. And I'm so thrilled and so excited to be a part of your team. แบบนี้จะทำให้กรรมการ เอ้ย คนนี้น่าสนใจ คนนี้นำเสนอ quality คุณสมบัติที่สายการบินจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ บวกกับการที่เราเป็นคนชอบทำงานใน customer service industry อยู่แล้ว ก็จะยิ่ง benefit กับ airline มากขึ้นด้วย แล้วฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ฉันจะได้ร่วมงาน แล้วก็เป็นทีมงานเดียวกับคุณ มันเป็น message เป็นข้อความที่ positive ให้ความหวังกับสายการบินว่าถ้าเรารับคนนี้เข้าทำงาน คนนี้จะเป็นลูกเรือที่ดีให้กับสายการบินเราได้ หลักการนี้อยากให้น้องๆ เอาไปลองทำสคริปต์ของตัวเองดู แล้วถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคการสัมภาษณ์ตัวอย่างคำถามคำตอบพี่จุ๋มแนะนำ ebook Airline Interview พี่จุ๋มได้เขียนเอง สามารถไปกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ถ้าใครอยากให้พี่จุ๋ม coaching ตัวต่อตัวก็สามารถ add แอปเขียวของพี่จุ๋มได้โดยไปกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์